ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่ใจกลางทำเลถนนชัยพฤกษ์ และที่สำคัญเป็นบ้านเดี่ยวที่มีขนาดที่ดินใหญ่มากกว่า 102 ตารางวา และสุดท้ายเป็นบ้านหลังใหม่อายุไม่ถึง 5 ปี พร้อมย้ายเข้าอยู่ได้เลย ถ้าใช่ติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ ผม Bigwealth ตัวแทนที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท REMAX Greenway นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมครับบ้านที่อยู่ในโครงการสัมมากรชัยพฤกษ์วงแหวนนะครับ ซึ่งวันนี้บ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่เรียกว่าใหม่มากๆนะครับ อายุไม่ถึง 5 ปีนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ2ชั้นนะครับที่ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 102 ตารางวานะครับ มีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง ห้องน้ำ3 ห้อง และที่สำคัญมีบริเวณสวนที่กว้างมากๆ ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศบ้านกันนะครับ เชิญครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในบ้านบริเวณภายในบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านนะฮะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นบ้านที่มีขนาดที่ดินใหญ่ถึง102 ตารางวานะครับ มันก็เลยจะทำให้บ้านนะครับ มันมีบริเวณด้านข้างบ้านมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถจัดเป็นสวนหย่อมของบ้านได้เลย ยังไงเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูด้วยกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณสวนหย่อมนะครับเขาเรียกว่าเป็นบริเวณสนามหญ้าของบ้านหลังนี้นะฮะ วันนี้ถ้าท่านกำลังจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวนะครับกำลังจะมีลูกเล็กๆนะครับ นี่ครับหลังนี้ก็จะตอบโจทย์นะฮะว่า มีพื้นที่นะครับมีบริเวณให้ลูกๆของท่านนะครับ วิ่งเล่นทำกิจกรรมเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับ เสริมพัฒนาการในบริเวณรอบบ้านนี้ สามารถทำได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ มีพื้นที่อย่างเหลือเฟือเลยนะครับ อีกทั้งโซนตรงนี้นะครับ มันมีที่ดินเหลือเยอะมากนะครับ ถึงผมว่าถึง 50 ตารางวาเลย ซึ่งตรงนี้ท่านจะสามารถปลูกเรือนรับรองอีกหลังหนึ่งได้สบายๆนะครับ ในอนาคตนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงที่ไปสู่บ้านอีกหลังได้นะครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะผมก็พาทุกท่านนะครับเข้ามาชมบรรยากาศภายในบริเวณบ้านนะครับ เรียกว่าบรรยากาศภายในบ้านแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะโซนแรกที่ท่านได้อยู่นะครับก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกนะฮะหรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งตรงนี้ทางเจ้าของบ้านนะครับเขาก็ได้ นะฮะตกแต่งนะครับมีการนะครับทำเป็นโซฟานะครับแล้วก็ชั้นวางทีวีนะครับซึ่งตรงนี้ นะครับมันก็เวลาที่ท่านอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับก็สามารถที่จะมานั่งตรงนี้นะครับชมรายการทีวีนะครับที่ชอบไปด้วยกันนะครับ นะฮะอย่างมีความสุขได้เลยนะครับและที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับก็จัดฟังก์ชันนะครับเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะฮะท่านสามารถที่จะมานั่งรับประทานอาหารอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะครับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถมองออกข้างนอกนะครับก็จะมีบรรยากาศสวนหย่อมนะครับที่เขียวขจีนะครับทำให้เกิดอรรถรสที่ดีนะครับในการทานอาหารได้อย่างดีเลยนะครับ สำหรับโซนด้านนี้นะครับด้วยแบบบ้านหลังนี้นะครับก็จะมี ช่องตรงนี้นะครับท่านยังสามารถที่จะ กั้นห้องได้นะครับทำเป็น ห้องนอนเล็กๆอีกหนึ่งห้องหรือว่าจะกั้นทำเป็นห้องทำงานอีกก็ได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวตามมาชมกันครับไปดูห้องต่อไปกันเลย นะฮะ นะครับสำหรับบริเวณห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องครัวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับห้องครัว นะครับห้องครัวนี่ก็จะเป็นห้องที่สามารถนะครับ ทำอาหารได้นะฮะตัวห้องเนี่ยก็มีการแบ่งสัดส่วนนะครับมีประตูปิดนะครับไม่ให้กลิ่นในการทำอาหารเนี่ยลอยเข้ามาในบริเวณห้องโถงส่วนกลางของบ้าน นะครับแบ่งฟังก์ชันไว้อย่างดีมากมีหน้าต่างนะครับสามารถเปิดระบายควันออกไปนะครับเปิดประตูหลังบ้านนะครับทำอาหารหนักๆก็สามารถทำได้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลย นะครับ ครับ แล้วก็นะฮะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ชั้นล่าง นะครับ นี่ฮะ ก็ เรียกว่าเป็น ห้องน้ำชั้นล่างนะครับที่ค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถนะครับแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วสามารถที่จะอาบน้ำกันได้นะครับตรงส่วนบริเวณด้านล่างนี้นะครับถัดจากห้องน้ำด้านล่างนะครับก็จะมีในโซนของห้องเก็บของนะครับสามารถเก็บของไว้ในบริเวณใต้บันไดของบ้านนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศชั้น2ของบ้านกันนะครับตามมาได้เลยครับ นี่ครับ ก็สังเกตว่าบริเวณชั้น 2 ของบ้านเนี่ยครับจะมีบริเวณโถงบันไดเนี่ยจะสูงมากๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องกระจกนะครับที่สามารถเปิดม่านนะครับรับแสงภายมาเข้ามาในบริเวณห้องโถงนะครับซึ่งตรงนี้มันสามารถเพิ่มความสว่างให้กับตัวบ้านได้เป็นอย่างดีนะฮะทำให้เวลามาอยู่ในบ้านเนี่ยรู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบายมากๆนะครับจากการที่มีช่องแสงตรงนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ นะครับโอเคครับตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้กันแล้วนะครับ นะฮะหลังจากที่เราขึ้นบันไดมานะครับห้องแรกนะครับที่เราจะได้เจอนะครับก็เรียกว่าเป็นห้องนอนสำหรับลูกๆของท่านนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นห้องที่อยู่ฝั่งทางด้านหลังสุดของบ้านนะครับนะฮะเป็นห้องที่ขนาดกำลังพอดีนะฮะวางเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับได้สบายๆนะฮะให้สามารถ ให้ลูกๆของท่านนะครับได้อยู่ห้องนะครับมีเป็นสัดเป็นส่วนมีความเป็นส่วนตัวกันมากขึ้นนะครับกับห้องนี้นะครับมีการติดผ้าม่านติดตั้งแอร์นะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตื่นเช้ามานะฮะก็สามารถเปิดหน้าต่างนะครับมองออกไปหน้าต่างชมบรรยากาศที่อยู่บริเวณนอกโครงการได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันนะฮะ นะครับก่อนที่ไปถึงห้องถัดไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของบ้านนะฮะซึ่งห้องน้ำนี้ก็จะเป็นสำหรับห้องนอนที่2และห้องนอนที่3เนี่ยได้ใช้ร่วมกันนะครับซึ่งเป็นห้องที่เรียกว่ากว้างมากๆนะครับแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เป็นอย่างดีนะครับ นะฮะ แล้วก็โอเคเดี๋ยวไปดู ห้องนอนอีกห้องหนึ่งกันนะครับ นะฮะอันนี้เป็นห้องนอนที่2ของบ้านนะครับก็คือจะอยู่บริเวณโซนกลางนะครับอยู่บริเวณโซนกลางของบ้าน นะครับ นี่ฮะ ก็สามารถวางเตียง5ฟุตได้นะครับมีเตียงมีตู้เสื้อผ้านะครับตู้กระจกนะครับนี่คือเป็นที่ทาง เจ้าของเขาจัดไว้ให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับมีเครื่องปรับอากาศมีผ้าม่าน นะฮะ เป็นห้องที่ขนาดเขาเรียกว่าขนาดกำลังพอดีครับ ไม่เล็กเกินไปนะฮะเราก็สามารถวางเตียง5ฟุตได้อยู่ไม่อึดอัดเลยนะครับ มา ตามมาดูสุดท้ายนะครับเรามาดูห้อง นอนนะครับเรียกว่าเป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับของบ้านหลังนี้ นะครับอันนี้เป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องที่วางแนวยาวนะครับอยู่โซนส่วนด้านหน้าของบ้านนะครับเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ก็โซนตรงนี้ก็มีการวางจัดวางสำหรับการวางเตียงนะครับวางหัวเตียงนะฮะ นะครับมองด้านข้างไปนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศ นะครับระเบียงของบ้านนะครับตื่นเช้ามาเปิดกระจกไปนะครับชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านยามเช้าที่สดใสได้ นะครับ แล้วก็มาดูตรงโซนด้านหลังโซนตรงนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าหากท่านอยากจะออกแบบห้องนะครับ สามารถกั้น walk-in closet ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถทำเป็น walk-in closet มีเขาเรียกว่าเป็นห้องแต่งตัวที่เป็นสัดส่วนได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อดีก็คือว่าหลังจากที่ ท่านนะครับเข้าห้องน้ำตรงนี้นะฮะหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ ออกมาก็สามารถเข้ามา แต่งตัวกันตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของห้อง master bedroom กัน นะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นห้องน้ำที่กว้างนะครับ กว้างมากๆนะครับ แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ ไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วห้องเป็นสีขาวนะครับ ให้โทนที่สว่างสบายตาเวลาอยู่ในห้องนะครับ มีหน้าต่างนะครับที่เรียกว่ามีหน้าต่างนะฮะที่ช่วยระบายอากาศ ภายในห้องน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับสิ่งที่เป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ เป็นความพิเศษของบ้านหลังนี้นะฮะ บ้านหลังนี้จะมีช่องแสง ช่องหน้าต่างที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะสามารถช่วยเพิ่มความสว่างภายในตัวบ้านนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะฮะทำให้บ้านนะฮะมีความโปร่งมีความสบายไม่ได้อยู่อาศัยและยิ่งสำคัญนะฮะถ้าได้เปิดหน้าต่างทุกบานนะครับ จะเป็นบ้านที่สามารถรับลมได้จากทุกทิศทางนะฮะทำให้เวลาอยู่ในบ้านเนี่ยมีอากาศที่ไหลเวียนที่ดี แล้วก็อยู่อย่างสบายมากๆเลยครับ
โอเคครับ หลังจากที่พวกเราทุกคนนะครับได้ไปชมบรรยากาศภายนอกแล้วก็ภายในบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปข้อมูลของบ้านหลังนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะฮะโครงการสัมมากร ชัยพฤกษ์-วงแหวนนะครับ ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะฮะ ขนาดบนที่ดินนะครับ102 ตารางวานะฮะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ สร้างบนพื้นที่ใช้สอย 175 ตารางเมตรนะครับ ก็เป็นบ้านใหม่นะอายุไม่ถึง 5 ปี นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ท่านคนไหนนะครับที่เข้ามาดูแล้วนะครับ รู้สึกชอบประทับใจนะครับ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูล หรืออยากจะเข้ามาชมบ้านหลังนี้จริง ๆ นะครับ สามารถติดต่อมาพูดคุยกับผมนะครับ ได้ที่ 0943246287 นะครับ หรือ Line ID ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ Bigwealth นะฮะ REMAX Greenway นะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ